ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง workflow นะครับที่ช่วยเราเนี่ยสามารถทำตัวของใบเสร็จรับเงินนะครับ แล้วก็ตัวของใบกำกับภาษีได้แบบอัตโนมัติเลย ปัญหาเนี่ยก็คือเวลาที่เราขายของออนไลน์นะครับอาจจะเป็นบนแพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นตัวของเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซของเราเองเนี่ยสิ้นเดือนมาก็คือเราก็ต้องมานั่งทำตัวของใบเสร็จรับเงินนะครับ แล้วก็ตัวของใบกำกับภาษีเนี่ยส่งให้กับทางสำนักงานบัญชี ถ้าหากว่าเรามานั่งคีย์ตัวของออเดอร์เนี่ยทีละคนทีละใบเสร็จเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะช้า แล้วก็เสียเวลาค่อนข้างที่จะเยอะเลย ผมก็เลยทำเป็นตัวของ workflow นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่ว่าให้เป็นแนวทางเนาะในการที่เราจะได้เห็นตัวของ logic ในการทำงานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดกับของตัวเองได้ คุณอาจจะไม่ต้องทำตามผมเป๊ะๆแบบนี้ก็ได้ สามารถที่จะไป custom ด้วยตัวเองได้ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวของใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีที่ตัวของระบบเนี่ยทำให้เราขึ้นมา อันนี้มีสองออเดอร์ตรงนี้ แล้วก็มีการสรุปยอดให้เรียบร้อย มีตัวของลายเซ็นตรงนี้นะครับ ผู้จ่ายแล้วก็ผู้รับเงินด้วย มีตัวของชื่อบริษัทเรานะครับ แล้วก็มีตัวของชื่อลูกค้าเรียบร้อย ทีนี้ผมจะให้ดูตัวของหลักการทำงานตัวของ workflow นี้ก่อนว่ามันทำงานยังไง ผมจะดึงตัวของ Google Sheet ลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นฐานข้อมูลเนาะ เราอาจจะ export มาจากตัวของแพลตฟอร์มก็ได้ อาจจะเป็นของผมเนี่ยดึงมาจากตัวของ WooCommerce ก็จะมีตัวของวันที่ แล้วก็มีตัวของยอดรวมเป็น tax เท่าไหร่นะครับ เป็นตัวของ total เท่าไหร่ มีตัวของข้อมูลลูกค้า เป็นอีเมล เป็นชื่อนามสกุล แล้วก็เป็นตัวของสินค้าที่ลูกค้าสั่งซื้อไปจำนวนเท่าไหร่ มีตัวของราคานะครับ ราคาขาย สินค้าที่สองนะครับคืออะไร ถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยมีการซื้อสินค้านะครับมากกว่า หนึ่ง ชิ้นเนี่ย มันก็จะมีตัวของคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาเนาะ เป็น item ที่สองอ่ะก็เป็นแบบนี้ขึ้นไป อันนี้ผมดึงมาจากตัวของเป็น WooCommerce แล้วก็ตัวของสีแดงนะครับ ก็เป็นตัวของเลขที่ตัวของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงิน แล้วก็เป็นตัวของสถานะนะครับ แล้วก็เป็นตัวของไฟล์ มันจะอยู่ในตัวของ Google Drive เรียบร้อย ทีนี้ตัวของ Workflow นี้มีหลักการยังไงบ้างนะครับ ผมจะมีตัวของ HTML Template อันนี้ก็เป็นตัวของ Template HTML ในการสร้างตัวใบเสร็จรับเงินตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวของ พี ดี เอฟ ดอท ซี โอ ในการแปลงตัวของ HTML เนี่ยเป็นตัวของไฟล์ พี ดี เอฟ อีกทีหนึ่ง แล้วก็อัปโหลดไปที่ตัวของ Google Drive แล้วก็ทำการบันทึกตัวของสถานะลงที่ตัวของ Google Sheet ซึ่งถ้าหากว่าเราจะไปต่อ Workflow จริงๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องใช้แบบผมก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวของ WooCommerce นะครับ เป็นตัวของ Webhook เข้ามา เสร็จแล้วเนี่ยผมก็อาจจะไปต่อ flow ที่ตัวของโปรแกรมบัญชีนะครับ อย่างตัวของ Flow Account เนี่ยเขาก็มีตัวของ Open เอ พี ไอ ให้เราใช้งาน เวลาที่ลูกค้าออเดอร์นะครับ มันก็จะมีตัวของ Webhook เนี่ยขึ้นมา แล้วก็ยิง เอ พี ไอ ไปที่ตัวของ Flow Account ได้เลย แล้วก็ทำการสร้างตัวของใบกำกับภาษีนะครับ ใบเสร็จรับเงินให้เราได้เลยแบบเรียบร้อยนะครับ โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องมาต่อ Workflow แบบนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นตัวของ Logic ในการทำงานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปสร้างของตัวเองได้ อันแรกผมใช้เป็นตัวของ App Event เนาะ App Event ก็คือเป็นตัวของ Google Sheet ผมก็จะใช้เป็นตัวของชีตนี้ App Event ก็คือตัวของ Condition เนี่ยก็คือถ้าหากว่ามันมีตัวของ row ใหม่นะครับ เป็นแถวใหม่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็ให้ตัวของ Trigger นี้ทำงานทันที เสร็จแล้วพอตัวของ Trigger นี้ทำงานเสร็จปุ๊บ ผมก็จะมาใช้เป็นตัว Loop over item ทำไมถึงใช้เป็นตัวของ Loop over item นะครับ เพราะบางทีเนี่ยเวลาที่เรา import ไฟล์เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีตัวของแถวเนี่ยเป็น row เนี่ยขึ้นมา อาจจะเป็น สิบยี่สิบ รายการนะครับ ผมก็เลยให้มันทำทีละหนึ่งรายการนะ เพราะว่าเราต้องมีการบันทึกตัวของเลขที่ใบเสร็จด้วยนะครับเนี่ยช่องนี้เนาะ ตัวของผมเนี่ยมันใช้เป็น format ก็คือเป็นปีเดือนวัน แล้วก็ตามด้วยเลขที่ใบเสร็จในวันนั้นๆนะ ถ้าของใครเป็น format อื่นก็สามารถที่จะไปแก้ไขได้นะครับ ผมจะให้ดูอีกทีว่าเราสามารถแก้ไขยังไงได้บ้าง Loop over item นะครับ ผมก็เซตไว้ที่หนึ่ง item เนาะ เพราะเราต้องการให้มัน process หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง รายการ ถัดมาเนี่ยก็เป็นตัวของ Google Sheet นะครับ ตัวของ Google Sheet นะครับ ผมก็จะ set up ไว้ว่าเป็นตัวของชีตนี้ แล้วก็ให้ทำการ add filter นะครับ เป็นตัวของ success ตรงนี้นะครับ ก็เป็นคอลัมน์นี้เนาะ สถานะเนี่ยถ้ามันเป็น success แล้วเนี่ยก็คือให้ดึงตัวของแถวที่มา success แล้วเนี่ยลงมาทั้งหมด เราก็จะได้ตัวของ document ไอ ดี ลงมาเป็นเอ่อเป็น ไอ ดี นี้นะ เสร็จแล้วก็ถัดไปจะใช้เป็นตัวของ node ที่ชื่อว่า limit limit ก็คือผมจะเลือกเป็นตัวของ last row นะครับ เพื่อที่ว่าผมต้องการที่จะเอาตัว document ไอ ดี อันล่างสุดนะครับ แถวล่างสุดขึ้นมา ก็คือจะเป็นถ้าอย่างอันใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นตัวของแถวนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะรันตัวของเลขที่เอกสารเนี่ยไปเรื่อยๆ ก็จะใช้เป็นตัวของแถวล่างสุดตรงนี้ ก็จะได้เป็นตัวของ ไอ ดี นี้ขึ้นมา เสร็จแล้วถัดมาผมก็ใช้เป็นตัวของ node set node set ก็จะเป็นตัวของ edit field นี่ก็เป็นเอาไว้ใช้ในการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ เปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลต่างๆ แล้วก็ตัวของโค้ดตรงนี้นะครับ ผมก็ให้ตัวของ ChatGPT เนี่ยช่วยสร้างขึ้นมา อันนี้ก็คือจะให้ตัวของระบบเนี่ยทำการสร้างตัวของ document ไอ ดี ใหม่ขึ้นมา โดยอ้างอิงจากตัวของ document ไอ ดี เก่าเนาะ เหมือนเป็นการรันเลขที่ขึ้นมา นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ ไอ ดี เก่าอันนี้นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ใหม่เนี่ยก็จะเป็นเป็นเลขที่นี้นะครับ ตรงนี้คุณสามารถที่จะไป custom ตามของคุณได้นะครับ คุณอาจจะไม่ต้องรันเลขที่ตามผมก็ได้ คุณอาจจะใช้เป็นอาจจะรันหนึ่งถึงสิบ ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะรันเป็นแบบปีเดือนวันแล้วก็เลขที่ หรือจะเป็นวันเดือนปี แล้วก็ตามด้วยตัวของเลขที่เอกสารก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะของผมใช้เป็นแบบปีเดือนวันนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวของเลขที่เอกสารตรงนี้ ถัดมาเนี่ยเราก็จะมาใช้ตัวของ Google Sheet นะครับในการดึงตัวของแถวใหม่ลงมา เป็นแถวที่มันยังไม่ถูก process ก็จะเป็นคอลัมน์ใหม่ทั้งหมดเนาะตรงนี้ก็จะดึงคอลัมน์ใหม่เป็นข้อมูลใหม่ลงมาเนาะหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเปิดตัวของ return only first matching row นะครับเพื่อที่ว่าจะให้ตัวของระบบเนี่ยทำการ process หนึ่งแถวต่อหนึ่งรายการ ถัดมาก็เป็นตัวของ node set Node set นี้ก็คือเราจะทำการเตรียมตัวของข้อมูลไว้ก่อน ผมก็แค่ลากตัวของ field ตรงนี้ อ่าอย่างเช่นเป็น อ่ะตัวนี้ก็ได้ ก็แค่ลากมาใส่ในช่องนี้นะครับ นี่ แบบนี้โอเคไหมเพื่อที่ว่าเราจะทำการเอาเฉพาะ field หรือว่าตัวของคอลัมน์ที่เราต้องการเนี่ยไปใช้งาน เราก็จะทำการเตรียมข้อมูลเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวของ node ตัว HTML template นะครับ อันนี้ก็เป็น template ที่ให้ตัวของ ChatGPT ช่วยเขียนขึ้นมา โดยตัวของ prompt เนี่ยผมก็ใส่ไปนะครับว่าช่วยออกแบบนะครับตัวของใบเสร็จรับเงินนะครับ แล้วก็ตัวของใบกำกับภาษีนะครับ เป็น HTML บวก ซี เอส เอส อ่ะแบบนี้แล้วก็ใส่ตัวของข้อมูลบริษัทของเราเข้าไปให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวของ Image อันนี้โลโก้ก็แล้วแต่เนาะคุณจะใส่ก็ได้หรือว่าคุณจะไม่ใส่ตัวของโลโก้ก็ได้ ตัวของลิงก์โลโก้เนี่ยก็ให้เป็นอ่าเป็น .jpg หรือเป็น .png ก็ได้ ซึ่งตัวของลิงก์เนี่ยมันต้องเป็นตัวของไฟล์รูปภาพนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นลิงก์ตัวของ Google Drive เนี่ย อันนี้ผมลองใช้เป็นแบบดาวน์โหลดตัวของ Google Drive นะครับ มันไม่สามารถใช้งานได้เนาะก็อันนี้ผมลอง test แล้ว ถัดมาเนี่ยก็คือเราก็จะได้เป็นตัวของ HTML ซี เอส เอส template มานะครับ ก็กด copy มา แล้วก็ลองเอามา view ที่ตัว HTML Viewer นะครับ เป็นเว็บไซต์นี้เนาะ HTML Online Viewer นะครับ ก็สามารถที่จะกดวางได้เลย เราก็ลองดูว่าสิ่งที่ เอ ไอ เนี่ยทำให้เราเนี่ยเราโอเคหรือเปล่าเราชอบไหม เสร็จแล้วผมเพิ่มเติมนิดนึงก็คือก่อนที่คุณจะ prompt เนี่ยคุณต้องทำการ copy field ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็น field ที่ที่เราเซตเอาไว้เนาะ เป็นตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ทำการกด copy มา แล้วก็บอกมันว่า อันนี้เป็นตัวของข้อมูลลูกค้านะครับ ที่เราจะใส่เป็นตัวของในใบเสร็จรับเงินนะครับ นี่ก็ ทำการแคปหน้าจอมา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบตัวของ template ตรงนี้ก็ให้มาที่ตัวของ Google แล้วก็ search ไปว่าตัวของใบกำกับภาษี หรือว่าเป็นตัวของใบเสร็จรับเงินนะครับ แล้วก็ทำการหาฟอร์มมา เช่น อันนี้ผมจะกดคลิกขวานะครับ แล้วก็กด Copy มา เสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่ตัวของ จี พี ที นะครับ แล้วก็กดวางตรงนี้อ่ะคุณก็บอกบอกมันไปเนาะว่า template เนี่ยเป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบตามตามรูปภาพที่เราได้ทำการกด Copy มา แล้วคุณก็ลอง Copy Code ตรงนี้เนี่ย แล้วก็มาลองที่ตัวของ HTML Viewer แล้วก็ลองดูว่าคุณชอบสไตล์ที่คุณเลือกหรือเปล่านะครับ ที่ตัวของ เอ ไอ เนี่ย gen ให้คุณ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็มาที่ตัวของ Workflow เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นโค้ดนะครับที่ Final เนี่ยที่ผมสร้างขึ้นมา นี่เป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Final นะครับ นี่ที่สร้างขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ pdf dot co นะครับนี่ก็คือเป็นตัวที่เราจะเอามาทำการแปลงตัวของไฟล์ พี ดี เอฟ จากตัวของ HTML เนี่ยเป็นตัวของ พี ดี เอฟ เราก็จะทำการกด add new credential นะครับตรงนี้ แล้วก็เอาตัวของ เอ พี ไอ key นะครับมาใส่ในช่องนี้ วิธีการที่เราจะ get ตัวของ เอ พี ไอ key นะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้ แล้วเราก็ทำการสร้างตัวของบัญชีนะครับ account ให้เรียบร้อย แล้วก็นี่ครับ เอ พี ไอ key ช่องนี้ก็กด copy มา กด copy key นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในช่องนี้นะครับ ตัวของ n8n แบบนี้ แล้วก็กด save ได้เลย อันนี้ผมสร้างเอาไว้แล้วเนาะ ก็จะขอกดออกไปนะครับ ขอไม่เซฟ นี่ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะทำการลากตัวของ HTML ตรงนี้นะครับ มาใส่ใน field นี้ แล้วก็ตัวของ method เนี่ย อันนี้ก็เป็น convert type ก็เป็น HTML to PDF แบบนี้ เสร็จแล้วถัดมานะครับ final เนี่ย เราก็จะได้เป็นตัวของ link มา ยู อาร์ แอล เป็น ยู อาร์ แอล นี้ ให้คุณมาสร้างอีก node หนึ่งนะครับ เป็นตัวของ HTTP request method ที่ใช้ก็เป็น get เพราะว่าเราต้องการที่จะ get ตัวของไฟล์ พี ดี เอฟ ลงมาลากตัวของลิงก์นี้มาใส่ในช่องนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ตัวของไฟล์ พี ดี เอฟ มา เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะอัปโหลดตัวของไฟล์ พี ดี เอฟ นี้นะครับ ไปที่ตัวของ Google Drive อันนี้ก็เลือกตัวของโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวของ file name ตัวของ file name เนี่ย ผมก็จะทำการตั้งชื่อนะครับ ก็ตั้งชื่อไฟล์ตามตัวของเลขที่เอกสารนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวของวันที่เนาะ จริงๆก็ใช้แค่เป็นตัวของเลขที่เอกสารก็อย่างเดียวก็โอเคแล้ว เลขที่เอกสารมาจากตรงไหนนะครับ ก็มาจาก node นี้นะครับ นี่นี่นะครับ ตัวของเขา ไอ ดี เนาะ แล้วก็อันนี้ครับนี่ next document ไอ ดี นะครับ เลขที่เอกสารเนาะ ก็แค่ลากมาใส่ใน field นี้ เสร็จแล้วตัวของ result เนี่ยก็จะได้เป็นชื่อนี้นะครับ ถัดมาก็เลือกตัวของ drive แล้วก็เลือกตัวของโฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะเก็บตัวของไฟล์เอกสารเนี่ยให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ node ถัดมาก็เป็นตัวของ Google Sheet ตัวของ Google Sheet นี้นะครับ เราก็เลือกเป็นตัวของชีตเดิมของเราเนาะ เป็นชีตนี้นะครับแล้วเราก็ทำการเลือก map field นะครับ ผม map จากตัวของ row number map each row manually แล้วก็เลือกเป็นตัวของ row number ส่วนตัวของ row number using to match นะครับ อันนี้ผมก็จะดึงมาจากตัวตัวชีตนะครับ เป็นตัวของ get row in sheet ตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวของ row number นะครับ นี่อันนี้ ก็แค่ลากมาใส่ในช่องนี้ ก็ value ก็ตรงกัน ห้า อันนี้ก็คือเป็นคือเป็นแถวที่ ห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นแถวที่ ห้า เหมือนกันนะครับ value ก็จะตรงกัน แล้วก็ตัวของ document document ไอ ดี ก็ทำการลากตัวของ field นี้นะครับ นี่ Account ไอ ดี ก็ลาก field นี้มาใส่ในช่องนี้ ถัดมาเนี่ยก็คือเป็นตัวของ Status นะครับ ก็อัปเดตเป็น Success เพราะว่าเราได้ทำการสร้างตัวของใบเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สุดท้ายนะครับอ่าก็จะเป็นตัวของ พี ดี เอฟ ไฟล์อ่า พี ดี เอฟ ไฟล์ผมก็จะเลือกจากตัวของ Google Drive แล้วก็ตัวของ ยู อาร์ แอล ก็จะเป็นตัวนี้ครับอ่าเป็น Web View Link เป็น ยู อาร์ แอล นี้ หรือว่าคุณจะใช้เป็นตัวของ Web Content Link ก็ได้ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นตัว ยู อาร์ แอล นี้เนี่ยมันก็จะดาวน์โหลดลงเครื่องเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Web View Link เนี่ยก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ที่เราจะเอาไว้เปิดดูบนเบราว์เซอร์นะครับผมก็ใช้เป็น ยู อาร์ แอล นี้นะครับ ก็แค่ลากมาใส่ในช่องนี้ โอเคไหม โอเคครับสำหรับตัวของ Workflow การทำใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีแบบอัตโนมัติก็ประมาณนี้ครับ ผมต้นครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ